สวัสดีครับ คลิปนี้ผมทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคอมเมนต์ให้กับสมาชิก YouTube ช่อง BIRTH Channel นะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งได้บอกว่าเขานั้นเป็นมือใหม่ ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับตัวอลูมิเนียมกับตะกั่ว ช่วยให้ผมทำการคัดแยกให้ดูเบื้องต้นนะครับ แล้วในคลิปนี้ที่ผมหามาได้เบื้องต้นเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปลือกเสื้อตัวนี้นะครับ เปลือกเสื้อของมอเตอร์ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหล่อครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยคือสีครับ สีของอลูมิเนียมหล่อจะมีความเป็นสีเงินเงิน เนื้อจะเป็นละเอียดเหมือนเม็ดทราย อลูมิเนียมหล่อสามารถทุบแตกได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตะกั่ว ตัวนี้ครับตะกั่ว เนื้อจะออกไปทางสีน้ำตาลเข้มๆ สีเทาๆ แบบนี้นะครับ ตะกั่วนั้นส่วนใหญ่จะทุบไม่ค่อยแตกนะครับ หรือทุบไม่แตกเลย พอเราทุบไปก็จะบี้แบนแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นหัววาล์วของเตาแก๊ส นี่ครับ ตัวนี้เป็นตะกั่วนะครับ วิธีสังเกตเรื่องสีก็คือสีของอลูมิเนียมหล่อ จะมีความเป็นสีที่ออกสว่างเป็นเงินเงินมากกว่าเงาเงามากกว่าตะกั่ว ตะกั่วสีจะเข้มๆแล้วก็เป็นสีเทาๆน้ำตาลนะครับ วิธีที่สองคืออลูมิเนียมหล่อสามารถทุบแตกได้ ตะกั่วจะทุบไม่แตกจะทุบแล้วบี้แบน วิธีที่สามที่จะคัดแยกคือน้ำหนัก น้ำหนักถ้าเป็นขนาดที่เท่ากัน ตะกั่วจะหนักกว่าอลูมิเนียมหล่อนะครับ อลูมิเนียมหล่อจะมีมวลที่เบากว่า ตะกั่วจะมีมวลที่หนากว่า แล้วก็จะเหนียวกว่า นี่ครับ น้ำหนักจะมากกว่า ถ้าขนาดที่เท่ากันแล้วเราลองมาเปรียบเทียบเป็นน้ำหนักกิโลเนี่ย ตะกั่วจะหนักกว่า เราเราผ่านไปคือสี เอ่อ แล้วก็เรื่องการทุบ แล้วก็เรื่องขนาดกับน้ำหนักแล้วนะครับ ทีนี้ประเภทล่ะครับ ประเภทอย่างไรบ้างนะครับ ที่จะอยู่ในตะกั่วแข็ง ที่นำมาคร่าวๆก็จะมีเป็นหัวเตาแก๊สแล้วล่ะ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นที่ล็อกแล้วก็เป็นที่จับเลื่อนของประตูหน้าต่าง เห็นไหมครับ พอทุบแล้วเนี่ย มันก็จะบี้แบนลงไปแบบนี้ มันจะทุบไม่ค่อยแตก แต่ถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมหล่อเนี่ย ทุบขนาดนี้แล้วก็จะต้องแตกหักเลย เป็นพวกตัวเชื่อมท่อเดินสายไฟแบบนี้ก็จะเป็นตะกั่วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกั่วแข็ง ตะกั่วหลักๆมีอยู่สองประเภทคือตะกั่วแข็งกับตะกั่วนิ่ม แต่ที่ผมได้นำมาเนี่ยจะเป็นตะกั่วแข็งหมดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตะกั่วแข็งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตะกั่วแข็งครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราขูดเนื้อดู เห็นไหมครับ เนื้อก็จะออกไปทางเงินเงินนั่นแหละครับ แต่ว่าจะทุบไม่แตกแล้วก็จะมีน้ำหนัก ถึงได้เป็นตะกั่วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้นะครับ แล้วเราขูดหรือใช้ลูกหมูตัดดูเนี่ย หรือตะไบดูเนี่ย ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นทองเหลืองนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตะกั่ว นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตะกั่วครับ ในหัวก๊อกน้ำบางหัวก็เป็นตะกั่วนะครับ อ่า เดี๋ยว ลองมาดูอันนี้บ้าง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหนาครับ นี่เป็นอลูมิเนียมหนา อลูมิเนียมหนาตัวนี้เราก็ใส่ขายไปได้กับอลูมิเนียมฉากนะครับ แต่ถ้าเกิดมีจำนวนไม่เยอะ เราก็ใส่ได้กับหม้อ ก็ใส่ได้ อลูมิเนียมหม้อ ก็คืออลูมิเนียมบาง อลูมิเนียมจับ เขาจะเรียกกันอยู่สามประเภทแล้วแต่ร้านนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมบาง นี่ อลูมิเนียมบางหรืออลูมิเนียมจับนั่นเองนะครับ อลูมิเนียมมา เอ่อ อลูมิเนียมบาง อลูมิเนียมหล่อ แล้วก็ตะกั่ว ทั้งสามอย่างนี้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ แม่เหล็กจะดูดไม่ติด ไอตัว ฐานสปริงเกอร์ ที่ ฉีดน้ำตามสนามหญ้าตัวนี้ก็เป็นตะกั่วนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตะกั่ว ตะกั่วแข็งเหมือนกัน ส่วนเรื่องราคา เรื่องราคาตะกั่ว จะราคาถูกกว่าอลูมิเนียมหล่อ อลูมิเนียมหล่อจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ บาท หรือบางที่ก็อาจจะสิบกว่าบาท ผมไม่ได้ตรวจเช็คราคามาก่อนหน้า ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าอลูมิเนียมหล่อจะราคาแพงกว่า ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมหล่อครับ ทุบแตกได้ อันนี้เป็นวิธีการคัดแยกเบื้องต้นนะครับ คร่าวๆ นี่ครับที่เรานำมาให้ดูกัน ก็หวังว่าคงจะพอ มีสาระแล้วก็ประโยชน์แล้วก็มี แนวทางนะครับ ในการที่ ให้สมาชิกในช่องนะครับ ได้นำกลับไปใช้ ก็คลิปนี้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ